ทุกคนคิดว่าชีวิตผมดีหรือไม่ดีนะครับท่านผู้ชม งั้น ดูผมได้เลย ภายในกล้อง อุ้ย เดี๋ยว ซูโกก็ จับด้านนี้ เออเพิ่งใช้เป็นเพิ่งใช้เป็น นี่ขาตั้งกล้องผมเพิ่งใช้เป็น ไม้เซลฟี่ ผมไม่รู้จะทำอะไรผมก็ทำเงี้ย อืม
แล้วใส่ร้อนจะตายนี่
เฮ้ย อะ โอ้กระพริบไป เอ้ย เฮ้ยโอ้โห จะล่วง ขาตั้งกล้องขาตั้งกล้อง เออเพิ่งใช้เป็นก็เป็นอย่างเงี้ยครับคุณผู้ชม ดีๆ ตั้งดีๆ
แล้วเดี๋ยวประดุมาให้จอดที่เขา เอา
อู้อยู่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  ที่นี่หมูก็อยู่
จอดตรงนี้แล้วเขาก็ถอยออกบ้าน
นะครับ
จ้ะไม่ต้องออก
เขาบอกว่าขาตั้งกล้องมันอาจจะนิ่งเนี่ย ตามไปแล้วตามไปแล้ว ตอนนี้ผมไอ เดี๋ยวขอตัดคลิปนะ ว้าวโอ้ โอ้ อุ้ย เย็นสบาย เย็นสบาย โอ้ย โอ้ ไป ต่อไปก็เติมแท็กซี่ โอ้ เฮ้ย เกือบพุ่งแล้วนะ โอ้ อะไรวะ สบาย ชีวิตดีหรือไม่ดี ติดตามภายหน้า